พ่อแมนครับพ่อแมน
ครับ
ผมอยากได้รถบิ๊กฟุต
น้องดิวอยากได้รถบิ๊กฟุตครับได้เลยครับเดี๋ยวพ่อแมนจัดให้ไปทำรถบิ๊กฟุตให้น้องดิวกัน เสร็จแล้วครับรถบิ๊กฟุตของน้องดิวบุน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 น้องดิวน้องดิวครับน้องดิวเสร็จแล้วครับรถบิ๊กฟุต
ไปเถอะพ่อ
นี่ครับเสร็จแล้วรถบิ๊กฟุตเอาไปเล่นให้พ่อดูหน่อย
ไปเลยครับไปดูเถอะพ่อ
อ่ะเอาไปเล่นเลยครับมีท่อด้วยนะ
โอ้โหพี่ทูเลยอย่าตันเลย
โอ้โห
ป้าพี่ทูถอนแท้ คลิปหน้าพาเย็นให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวพ่อแมนจัดให
พ่อ้แม่ใจเลย
<laughs>